สวัสดีครับวันนี้นะครับผม พามาชมสถานที่ ท่องเที่ยว ที่สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สถานที่นี้คือพระราชวังจันทร์นะครับ พระราชวังจันทร์เป็นพระราชวัง ที่ประทับขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สร้างมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ด้านหน้านี้ก็คือ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สถานที่แห่งนี้ในอดีตนั้นเคยเป็น โรงเรียน ชายล้วนประจำจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งตัวผมเองนั้นก็ไม่ได้ทัน จบการศึกษาที่สถานที่แห่งนี้ รุ่นผมนั่น โรงเรียนได้ย้ายจากสถานที่แห่งนี้ไปอยู่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเหตุผลในการย้ายสถานศึกษาก็มีเหตุผลอยู่ที่ว่า มีการขุดพบฐานพระราชวังเก่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ปัจจุบันนี้มีการบูรณะ จน กลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ช่วงนี้ที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ เป็นช่วงเวลา บ่ายสอง นะครับ ด้านหน้าที่เห็นเป็นอิฐ อิฐเป็นแนวๆก็คือฐานพระราชวังเก่าครับ ส่วนด้านหน้าคือประตูทางเข้า ที่มองเห็นไกลๆนู้น ก็คือแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่าน นี่ครับ มีแนว ฐานพระราชวังเก่าอยู่เต็มเลยนะครับ โอ้ยร้อน นี่ครับ ในอดีตบริเวณนี้นั้นก่อนจะบูรณะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โซนนี้จะเป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียนชายล้วนในจังหวัดพิษณุโลก ถือว่าเป็นสนามที่ใหญ่มากๆ และจุดจุดนี้เองที่ว่าเป็นจุดที่ขุดแล้วเจอฐานรากกำแพงแห่งแรกคือจุดนี้ ครับ คือด้านหน้า สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่อยู่ติดกับพระราชวังจันทร์นะครับ ชื่อว่าวัดวิหารทอง วัดวิหารทองนี้ถือว่า อยู่ในเขตตัวเมืองเก่าของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมจะพาเดินดูรอบๆวัดนะครับ นี่ครับ ด้านนู้นคือพระราชวังจันทร์ที่ผมเพิ่งพาไปดูมา วัดวิหารทอง นับว่าเป็นวัดที่ยัง มีการบูรณะให้คงรูปเดิมแบบดั้งเดิมได้สมบูรณ์ แบบค่อนข้างมากนะครับ ก็จะมีอิฐเก่า อยู่ ด้านหน้านี้คือเจดีย์เก่า เจดีย์เก่าดั้งเดิมเชื่อกันว่าจะมีขนาดสูงใหญ่มาก สูงใหญ่กว่าต้นโพที่อยู่ด้านข้างองค์เจดีย์ ปัจจุบันนี้ได้ ผุพังไปตามกาลเวลาทำให้ ตัวองค์เจดีย์เองเหลือเหลือสภาพเท่าที่เห็นอยู่ครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศรอบวัด เห็นหลังคาสีฟ้านั่นคือ ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก อยู่ติดกัน นี่นะครับ นี่ครับ คือบรรยากาศ นี่ นี่ครับตัวองค์เจดีย์ผมพามาดูใกล้ๆ นี่คือบันไดทางขึ้น องค์เจดีย์แต่ ตอนนี้เขาห้ามขึ้นนะครับห้ามปีนป่าย นี่ ครับ ด้านหน้าพระองค์ใหญ่คือพระ หลวงพ่ออัฏฐารส ถือว่าเป็นพระดังคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก คลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ และอย่าลืมรับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ